ค่ะยังอยู่กับเกาะกระแสโลกในช่วงสุดท้ายค่ะ
ช่วงนี้ไปกันที่ประเทศออสเตรเลียนะครับที่นั่นเขามีการจัดนิทรรศการเป็นนิทรรศการซึ่งจัดเพื่อเฉพาะคนที่พิการทางสายตาโดยเฉพาะนะครับเป็นนิทรรศการที่แปลกกว่างานอื่นๆ เนื่องจากว่างานนี้เขามีการนำแสงมาเป็นสิ่งที่จะใช้สื่อสารนะครับกับผู้พิการทางสายตา
ค่ะ
แล้วก็แน่นอนว่าเกี่ยวกับผู้ที่พิการทางสายตานั้นจะต้องมีเรื่องของอักษรเบรลซึ่งเป็นสิ่งเดียวนะครับที่เขานั้นสามารถสื่อสารกับสิ่งภายนอกได้สำหรับผู้ที่พิการทางสายตาเหล่านี้ครับ
ค่ะก็อย่างที่บอกนะคะนิทรรศการนี้เนี่ยเขาให้ความสำคัญเรื่องของแสงและจุดประสงค์เลยค่ะก็เพื่อให้ผู้พิการทางสายตาเนี่ยสามารถมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแล้วก็ทำให้คนทั่วไปรู้ด้วยว่าเรื่องของแสงเนี่ยสำคัญกับคนกลุ่มนี้มากน้อยเพียงไหนค่ะ
นิทรรศการศิลปะนะครับสำหรับผู้ที่พิการทางสายตาจัดขึ้นชั่วคราวนะครับที่เมืองซิดนีย์ที่นครซิดนีย์นะครับในออสเตรเลีย โดยใช้ชื่อว่าซีเบรลซึ่งทางผู้จัดเขาให้ความสำคัญกับเรื่องของแสงสว่างเป็นพิเศษ ดังนั้นห้องจัดแสดงนะฮะจึงมีการติดตั้งไฟทำเป็นตัวอักษรเบรลให้คนตาบอดคลำเพื่อที่จะอ่านรายละเอียดได้ โดยที่มีแสงเป็นตัวนำทางอีกทอดหนึ่ง
So obviously I've got my guide dog Ali, and she helps with moving me around all the fixings and making sure I don't sort of come to harm.
ซาร่าเฮิร์สค่ะเป็นหนึ่งใน ผู้ที่มาเยี่ยมชมนิทรรศการ นี้เธอเป็นผู้พิการทางสายตา
But an exhibition like this is fantastic because it,
ตั้งแต่เกิด และ เธอเองค่ะบอ กว่าไฟที่ส่องจากด้านหลังของตัว
I suppose, lighting up Braille for me, moving through, I can actually see it,
อักษรเบรลเนี่ย ทำให้เธออ่านมันได้ง่าย ขึ้น
and definitely applied to things like signage.
มันทำให้ เธอรู้ว่าตำแหน่งของ ตัวอักษรเนี่ยอ
It means that I'm able to move through an environment and
ยู่ที่ตรงไหนค่ะ โดยที่ไม่ต้องมีใครมาจับมือ เธอหรือว่าไม่ต้องมีใคร
actually pick things up using that light and help to
นำทางค่ะ
ครับ เฮิร์สนั้นเสริมนะฮะว่าผู้คนมักจะคิดว่าไฟนั้นอาจจะไม่ค่อยใช่สิ่งที่สำคัญเท่าไหร่สำหรับผู้ที่พิการทางสายตา
navigate myself around.
เนื่องจากว่าคนทั่วไปอาจจะคิดว่าคนตาบอดนั้นก็มองไม่เห็นอยู่แล้ว แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยคนตาบอดบางคนสามารถที่จะมองเห็นแสงสว่างจากเจ้าพวกนี้ อย่างเธอเองสามารถเดินชมนิทรรศการนี้ได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้เจ้าสุนัขนะฮะเจ้าสี่ขาที่คอยนำทางอยู่ข้างๆเธอเลย
ค่ะสำหรับจุดประสงค์ในการจัดนิทรรศการนี้ก็เพื่อช่วยให้ผู้พิการทางสายตามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น โดยร็อบคาสลิกค่ะเป็นต้น
I met a lady who was blind, and she
คิดแล้วก็เป็นผู้ออกแบบนิทรรศการ
talked often about light. And for me, it was a
นี้เขาได้ทำการสำรวจแล้วก็พบว่า
contradiction until I researched and found out that 90% of people who are blind see light.
ถึง 90% ค่ะของผู้พิการทางสายตา สามารถมองเห็นแสงไฟ
So I decided to create an exhibition
จึงหวังว่านิทรรศการเนี่ยจะทำให้ผู้ คนในสังคมเห็นประโยชน์ของ
that would communicate this to people, the importance of light for people who are blind.
แสงที่มีต่อคน กลุ่มนี้มาก ขึ้นค่ะ
ครับและยิ่งเป็นแสงที่สว่างจ้ามากเท่าไหร่ อย่างเช่นแสงระดับแสงสปอตไลท์นะฮะหรือว่าจะเป็นแสงไฟจากจอ LED เนี่ยอย่างที่ใช้ในนิทรรศการนี้นะฮะก็จะเป็นแสงไฟที่ทำให้คนพิการทางสายตาเนี่ยจะสามารถสังเกตได้ง่ายยิ่งขึ้น ซึ่งผู้ที่มีโอกาสมาเยี่ยมชมที่นี่นะฮะก็ต่างยืนยันว่าแสงสว่างจากตัวอักษรเบรลจะช่วยนำทางและก็ทำให้พวกเขานั้นสามารถมีส่วนร่วม และก็ได้ซึมซับกับนิทรรศการครั้งนี้ได้เป็นอย่างดี
ค่ะก็คนทั่วไปหลายคนจริงๆนะคิดว่าผู้พิการทางสายตาเนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นแสงอยู่แล้วดังนั้นบางคนสงสัยว่าทำไมจัดงานแบบนี้ถึงต้องเอาแสงมาทำเป็นอักษรเบรลอย่างนี้ด้วยค่ะ
ครับ น่าสนใจเพราะว่าเขาจะมีการใช้จอ LED
อืม
แล้วก็ตัวอักษรเบรลเนี่ยก็จะเป็นอักษรที่มีลักษณะนูนต่ำนะฮะแล้วก็ต้องมีใช้การคลำเมื่อมีการสัมผัสแล้วก็จะรู้สึกนะครับว่ามีปุ่มตรงนี้เนี่ยจะแปลว่าอะไร
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
และคราวนี้ก็ทำให้เหมือนกับเขาได้อ่านง่ายขึ้นเนื่องจากว่ามีแสงส่องมาด้วยนะสำหรับผู้ที่พิการทางสายตาที่ไม่ใช่บอด
อืม
100% เต็มเนี่ย
ค่ะ
ก็น่าจะสัมผัสได้ง่ายมากยิ่งขึ้นเยอะทีเดียวครับ
อืมค่ะไปต่อกันที่เรื่องของโรงแรมกันบ้างค่ะไม่ใช่โรงแรมสำหรับคนนะคะแต่ว่าเป็นโรงแรมสำหรับไก่ค่ะอยู่ที่ประเทศอังกฤษเขาบอกว่าที่นั่นเนี่ยมีผู้คนค่ะเลี้ยงไก่เป็นจำนวนมากแล้วก็เป็นปัญหาเวลาจะไปเที่ยวทีก็เกิดความกังวลนะคะไม่รู้ว่าจะฝากไก่ไว้กับใครก็เป็นห่วงพวกมันอย่างนี้ค่ะ
ครับ ครับ ก็เป็นสัตว์เลี้ยงที่ชาวอังกฤษนั้นนิยมเลี้ยงกันนะครับเขาก็เลยมีธุรกิจนี้เกิดขึ้นนะครับก็คือโรงแรมที่เป็นจริงๆแล้วคือเล้าไก่นั่นเองนะเป็นที่รับฝากเลี้ยงไก่
อืม ค่ะ
เวลาที่เจ้าของจริงๆนั้นไม่อยู่นะไปต่างจังหวัดไปเที่ยวหรือไปที่อื่นเนี่ยก็นำมาฝากเลี้ยงที่โรงแรมแห่งนี้
อืม
แล้วที่นี่ก็จะมีการเลี้ยงดูไก่ไว้อย่างดีนะครับไก่ออกไข่มาก็มีการเก็บไข่ไว้ด้วยนะฮะแหมน่าสนใจทีเดียวลองไปดูโรงแรมไก่ที่ประเทศอังกฤษกันครับ
ค่ะ ที่เมืองเคนต์ทางตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศอังกฤษค่ะมีผู้หญิงคนหนึ่งเธอรักไก่เป็นอย่างมากแล้วก็มีความสุขที่ได้เลี้ยงพวกมันค่ะจนถึงขนาดเปิดโรงแรมไก่ที่ชื่อว่า Fawlty Towers เพื่อรับเลี้ยงไก่จากผู้คนในเมืองหากว่าพวกเขาต้องเดินทางไปท่องเที่ยวที่อื่นค่ะ
Well, rehoming ex-battery hens, a lot of people asked what they would do when they went on holiday with the hens.
ครับเจ้าของนะก็ บอกว่าคือจูลี่สมิธเนี่ยบอกว่า ก่อนที่จะเป็น
So I started looking after them as a favour, and then I thought, well, it might be a bit of a business and we'll try and get them sorted.
ธุรกิจจริงจังแบบนี้นะฮะก็ เริ่มต้นเนี่ ยจากที่ จับพลัดจับผลูมา ช่วยเพื่อนๆ หรือว่าเพื่อนแถวบ้านนะฮะก็มีการช่วยเพื่อนบ้านเลี้ยง
So we ended up with
ไก่มาก่อน
lots of people ringing up and asking if I could look after their hens when they went on holiday.
และเมื่อมี ความจำเป็น ที่เจ้าของไก่นั้นจะต้องเดินทางไปที่อื่นนะฮะก็มักจะเอาไก่ของตัวเองเนี่ยมาฝากเลี้ยงไว้ที่
Somebody went in and had a baby, and just
เธอเป็นประจำ
อืม
respite really to get them so they don't have to get up so early in the morning.
จากนั้น ก็เริ่มที่จะ เป็นที่รู้จักนะฮะมีคนนำไก่มาฝากเลี้ยง เป็นจำนวนมาก
And that's how Fawlty Tower started.
จนในที่สุดตัดสินใจความที่รักไก่มากนะก็เลยเปิดโรงแรมไก่แห่งนี้ขึ้นเพื่อเป็นการรับฝากเลี้ยงพวกมันโดยเฉพาะ
อืม ค่ะส่วนตัวนะคะจูลี่เนี่ยก็มีไก่เป็นของตัวเอง13ตัวแต่ว่าพอมีคนฝากนี้เนี่ยนับรวมกันแล้วก็หลายสิบค่ะ
Oh, sorry, Fred.
แต่ว่าแม้จะมีไก่มาฝากเลี้ยงเป็นจำนวนมากเธอบอกว่าไม่เหนื่อยเลยแม้จะต้องตื่นขึ้นมาตอนเช้าก็ตามก็ยังมีความสุขอยู่ดีค่ะ
Sorry, my love.
แล้วก็จูลี่ก็บอกว่า ดูแลไก่เนี่ยเหมือนเป็นลูกแท้ๆของตัวเอง
Here we are, girls.
เลยนะฮะ
Here we are, look.
เวลาไปไหนมาไหนเนี่ยบางทีเนี่ยก็จะพาไก่
อืม
Ready?
นั่งรถเข็นไปด้วย ส่วนอาหารที่ให้ไก่พวกนี้กินนะฮะแปลกดีนะฮะเขาบอกว่าใช้ผักสดใหม่จากฟาร์มนะฮะนำมาให้มัน
อืม ค่ะ
Here you go, lovies. I go for a little walk.
กินเราก็นึกว่ามันจะทานพวกธัญพืชหรือว่า
อืม
พวกข้าวเปลือกอะไรอย่างนี้เป็นหลักแต่ไม่ใช่นะครับแล้วเวลาที่เธอว่างจากงานนะฮะก็มักจะมานั่งเล่นมาดูแลไก่มาพูดคุยมาอยู่กับมันตลอดอย่างเงี้ยแหละฮะ
Put your head in. Here we are.
ค่ะและสำหรับที่นี่ค่ะเขารับเลี้ยงเฉพาะไก่ตัวเมียเท่านั้นจึงไม่ต้องกังวลเรื่องอันตรายเกี่ยวกับไก่ตัวผู้เนี่ยจะมาทำร้ายค่ะ
ครับ
ส่วนพื้นที่ในการเลี้ยง
Hello.
สังเกตดู ก็จะกว้าง
I'm taking them for a little walk.
ขวางแล้วก็มีอากาศถ่ายเทสะดวกไก่ที่นี่เนี่ยจึงมีสุขภาพดีแน่นอน นอกจากนี้ค่ะ จูลี่เขาก็ยังเก็บไข่ของแม่ไก่แต่ละตัวสำหรับเจ้าของที่แท้จริงอีกด้วย
ครับลูกค้าประจำของเธอนะฮะก็คือคนในแถวนั้นแหละในท้องถิ่นในเมืองเคนก็เองนั่นแหละฮะซึ่งมั่นใจในคุณภาพของโรงแรมไก่ที่นี่ และบางครั้งนะก็มีลูกค้ามาไกลจากประเทศเพื่อนบ้านก็มีนะฮะซึ่งได้ยินกิตติศัพท์ในการดูแลไก่ของเธอ
Hi, Keith.
ก็เลยอยากจะนำไก่ของ ตัวเองมาลองใช้บริการดู
Just brought the girls in. Have a little treat. Here they are, girls. And say hello.
ค่ะ ก็กลายเป็นธุรกิจนะคะที่เฟื่องฟูทีเดียว อีกหน่อยเนี่ยไม่รู้ว่าถ้ามีไก่จำนวนมากกว่านี้จะเลี้ยงไหวหรือเปล่านะคะอยู่คนเดียว
คือแปลกมากว่าทำไมคนอังกฤษชอบเลี้ยงไก่นะไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นเรื่องเป็นราวขนาดนี้อย่างบ้านเราก็นิยมเลี้ยงแต่ว่าก็เลี้ยงไก่ไข่เลี้ยงไก่เนื้อเพื่อนำมาบริโภคนะแต่ว่าอย่างนี้เนี่ยไม่ใช่แน่ๆ
ค่ะ เลี้ยงไก่เหมือนกับเราเลี้ยงสุนัข
อ่า ใช่ฮะ
เลี้ยงแมว
หรือไม่ก็เลี้ยงเพื่อเป็นการกีฬาเอาไปชนไก่อะไรแบบนั้นซึ่งก็ไม่ใช่แบบนี้อีก
ค่ะ
แล้วก็แปลกเหมือนกันถ้าเกิดว่าใครที่เลี้ยงไก่ตัวผู้ก็ไม่สามารถนำมาฝากได้เนาะก็น่าจะแบบแบ่งโซนแบ่งพื้นที่กันไปนะฮะอ่ะ
ใช่ ค่ะ
ท้ายรายการ
ไปดูความน่ารักนะคะของแพนด้าแรกเกิดที่ประเทศจีนค่ะ
ครับ เขามีการเปิดนะครับบริเวณที่เป็นรับเลี้ยงแพนด้าแรกเกิดใหม่นะครับเป็นเหมือนสนามเด็กเล่นของเจ้าแพนด้าเป็นกรงใหม่นั่นเองแหละ
ค่ะ
ที่มณฑลเสฉวนนะครับซึ่งเป็นศูนย์ที่ดูแลและก็รับเลี้ยงเพาะพันธุ์แพนด้าแรกเกิดที่ประเทศจีนนะครับก็มีของเล่นใหม่ๆมาให้มันเล่น แล้วก็หน้าตาเจ้าแพนด้ายักษ์แต่ละตัวก็น่ารักทีเดียวนะฮะทิ้งท้ายวันนี้ให้ติดตามกันนะครับในช่วงสุดท้ายของเกาะกระแสโลกครับ
ค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการค่ะ ท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 14 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา 30 นาทีค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันชื่นจิตคุณรัตภูมิรวมถึงทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
自己一个人耍的那么。